เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวหนองกะสิจับลูกปิงปองครับ ลองมาลุ้นกันเบิ่งครับว่ามื้อนี้เลขปิงปองสิเป็นตัวใด เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำ บ่าวหนองกะหาแนวทางมาให้ทุกคนนะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นโชคนำกันครับ แม่ครับ ผมสิจับลูกปิงปองมื้อนี้3ลูกขอให้มาใน3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่16สิงหาคม65ขอให้เเม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนนะครับ แตก3ตัวอีกได้แม่เด้องวดนี้ ออกเลยครับ8 8ครับ <laughs> ว่าหันกับ8ครับ หมายเลข8ครับลูกปิงปองลูกแรกครับ
ตอนนี้ฝนตกครับเห็นไหม ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าฝนก็ตกพร้อม
แมน
บ่ได้มาขอโชคได้แต่ว่ามาขอมาบอกเลขต่องวด
ครับ
แล้ว
มากับมานั่งเฮ็ดหน้ารอๆนี่ล่ะ ลองเบิ่ง งวดนี้สิเป็นตัวใด
ฝนก็ตกพร้อม
ฝนตกครับแต่ว่าพวกผมก็ยังเฮ็ดงานคือเก่าครับ เฮ็ดงานเพื่อจะหาตัวเลข <laughs> ตัวเลข <laughs> ดีๆครับ
เดี๋ยวส่งให้
เพื่อมา ฝาก FC ครับผม
มื้อนี้วันที่ 2เนาะ
วันที่2ฝนตกครับนี่
โอ้ตอนนี้สิเที่ยงคืนแล้วฝนก็ตกพร้อมแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ พวกผมมาครับ ความเย็นและความชุ่มฉ่ำ
บรรยากาศนะครับฝนตกอีหลีนี่
ดีเนี่ยแต่ว่าศาลแม่เพิ่นหลังไง เพิ่นอัน พ่อหลบฝนได้ครับ
นี่อยู่ศาลเราอะดีไหมนะ
นี่ครับเดี๋ยวสิว่าบ่เชื่อ
<laughs>
นี่ครับ พวกผมก็ สิว่าจังไดเนาะ แนวคนเฮ็ดงานยามคืน ก็สู้กันต่อไปนะครับเนาะ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ทุกคนก็เป็นกำลังใจผมนะครับฝนก็ตกตอนนี้ก็ดึก
แม่น หนาว
<laughs> หนาว
<laughs> เริ่มหนาวแล้วอากาศเริ่มหนาวแล้วตอนนี้
มา คนหัวลุกเลย เดี๋ยวถารุ่นเลข ต่องวดจับบอลของบอลหนองครับ
ครับ
งวดวันที่16สิงหาคม65เนาะ
แม่ครับ
เดี๋ยวทะลุพร้อมกันครับ
แต่ได้กับมื้อนี้บ่าวหนองกสิมาบอกกล่าวแม่เพิ่นครับ แล้วก็สิมาบอกโชคนำ
ของงวดวันที่16
16แต่ว่าบ่มื้อนี้บ่ทันได้จุดธูป แต่ว่ามีแต่ตัวเลขมาบอก เดี๋ยวเลขหยังเดี๋ยวมาฟังนำกันครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน
ตอนนี้ ง่วง
แม่น
มื้อนั้นคนเพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นดูคลิปนะเพิ่นว่าสงสารกบนาเด้ตาลอยๆมื้อนั้นก็เด้อครับมื้อนั้น
แม่น
เที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งที่ว่านั่ง
แต่ว่าถ่ายคลิปแล้วยังแล้วก็เกือบตี 4
นี่ตอนนี้เนี่ยเที่ยงคืน ก็จะถ่ายแล้วเนาะผมคิดว่าน่าจะตีหนึ่ง
แม่นครับ อย่างไรก็
บ่อดหลับอดนอนอีกแล้ว
เพื่อ FC แล้วเนาะ ทำเพื่อ FC ครับผม ทำเพื่อทุกๆคน อย่างไรก็ลองมาฟังเบิ่งครับว่ามื้อนี้บ่าวหนองใช้ตัวเลขตัวใดนะครับเนาะงวดวันที่16 สิงหาคม 65ครับ
เข้าสวัสดียัง ลืมสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาลอยกัน อือแต่แนวสิเว้า
สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับ มื้อนี้บ่าวหนองอยู่ศาลเเม่ฮันนี่ครับมื้อนี้บ่าวหนองสิมาไหว้แม่แล้วก็ สิมาบอก โชคต่องวดครับผมแต่มื้อนี้บ่าวหนองสิบ่ทันจุดธูปนะครับ มื้อนี้บ่าวหนองก็สิมาจับลูกปิงปองแล้วก็มาบอกตัวเลขนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้แม่สิให้ตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวไปไหว้แม่นำกันครับ มื้อนี้ก็เลิกแล้วครับ5 ทุ่ม 6 ทุ่มแล้ว บ่าวหนองกะ ไก่กบนากะ มาไหว้แม่ครับ เพื่อจะมาบอกกล่าวแม่เพราะว่างวดว่าหัน เลขธูปเขา94ครับ แต่ว่า เป็นช่องของไอ้กบเด้อตัวนี้ที่ว่าเขา94ของบ่าวหนองแปรบ่ได้94คือเพิ่น
เพราะว่าเลขธูปแปลกเนาะ
นี่
แนมบ่ชัดนะ
แต่ว่าผมจุดไอ้กบแปร ได้94ครับ เขาเลขบน แม่ครับวันนี้ผมบ่าวนองแล้วก็ไอ้กบนา มาไหว้แม่ เลขงวดวงหันกะเขาเลขบนครับ94งวดนี้วันที่16 สิงหาคม 65ก็ขอให้เเม่ฮันนี่มอบโชคให้ทุกคนที่เขามาเบิง ขอให้เพื่อนได้มีเงินใส่ ตลอดปีตลอดไปและมีเงินใส่บ่ขาดมือเด้อแม่เด้อทั้งบ่าวหนองทั้งไอ้กบนาแล้วก็ FC ทุกคน ผู้ใดเขามาเบิ่งกะโชคดีไปนำกันวันที่16ครับผมสาธุสาธุสาธุ ว่าหันกับ8ครับ หมายเลข8ครับลูกปิงปองลูกแรกครับ
เลข8
มาลุ้นกันครับ
เกินไป
สาธุสาธุสาธุ
ฟังให้เป็น โอ้โห
นี่ไง
กับ
หมายเลข9ครับ89หรือ86ครับ89หรือ86เลขงาม เบ้าหนองยังน้ำอยู่ได้เลขตัวนี้ งวดว่าหันซื้อบ่หน่อยเลยเพราะว่าเบ้าหนองให้ต้องงวดไว้ แล้วว่า เอาไปอีกเลยแล้ววะ สาธุสาธุ
อย่าบอกว่าเลข0นะ
ตรงๆนะแม่เด้อ ไม่หรอก เลข9อีกครับ นี่อาสามีกังชัด หมายเลข9ครับผม899หรือจะเป็น 869
899 99 92โตเนาะ
นี่คือ แมน เดี๋ยวบ่าวหนองสิแปะตัวเลขไว้ให้ครับ
แต่ว่าถ้าบอกถึงนะ89ก็คือของพระพันปีเด้
บ่แมน
เพราะว่า วันที่12ของเราจังสิ90พอดี ย่ำ2รอบได้เลยนี่เนาะ
แมน
89 92ตัว
ย้ำครับย้ำแน่
89
ลองมือนะครับเด้อเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับเพราะว่า เลขนี้ ฝากซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อเดี๋ยว มันสิอ่านแล้วมันสิบ่เหลือนะ นี่แหละบ่าวน้องก็สิได้ หาไว้คือกัน
แต่ว่าเลขนี่ ผมคิดว่าน่าจะอ่านทั้งประเทศเด้
บ่เหลือ อ่านแน่นอนครับเลขตัวนี้8998นี่อ่านอีกแน่นอน จังใดก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่1 สิงหาคม 65ครับผมสวัสดีครับ
16กันบ่
16ว่านั่นบอกพี่อีกแล้ว สิถึงเลขอีกแล้วบ้าวันที่16 สิงหาคม 65ครับผม โชคดีครับ
บนจะแล้วให้94บนเนาะ เดี๋ยวไออีกรอบนึงก็คือสีมาจุดวันพระเนาะ
แม่นครับผม